กินผลไม้เสร็จแล้วเราจะไป ขึ้นโคกกัน สงสัยจะไปหาเก็บเห็ดละมั้งวันนี้ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ ช่องของ น้องบัวงามนะคะปู่ลุนพลายมาเหล็ก อนุบาลบ้านศาลา3 ตัว 100จะท่านใดนะคะที่จะเลือกเอา ตัวไหนนะคะ ก็เลือกได้นะคะ3 ตัว 100นะคะ3 ตัว 100อ้าวหมดแล้ว เข่งเดียวนะคะเข่งเดียว กิน3 ตัว ไม่เหลือเลยนะคะหมดแล้วเรียบร้อย ปลาขึ้นป่ากันปะ โอ้สาวน้อยยังกินน้ำอยู่นะ ไม่มีอะไรให้กินแล้วน้อยหมดแล้วผลไม้ก็หมดแล้ว กล้วยหวานๆก็หมดแล้ว สาวน้อยกินน้ำก่อนนะคะ คนขี้ดื้อ คนผู้หายไง ก้าวไปเลยไปน้อยไป ไปไปไป เดี๋ยวก็วิ่งตามเขาไม่ทันหรอก เอาทำไมไม่ถือไปล่ะ เอา เก็บ เก็บไปด้วยถือไปเลย พาเด็กๆขึ้นโคกอีกแล้วอันนี้นะคะ น้อยไม่มีใครสนใจเลยชายน้อย ปล่อยให้เดินอยู่คนเดียวนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะเดินไปคนเดียวเองเลย ไม่ต้องมีใครคุ้ม ผมรู้นะครับผมรู้ครับแม่ๆครับว่าทางไปป่าไปทางไหนไม่ต้องมีใคร คุมผมผมก็ไปเองได้ ผมจะไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะแม่ครับ เที่ยวป่ากับผมไหมครับแม่ ผมจะพาแม่ไปเก็บเห็ด นะครับ พี่เอ้ยเป็นไรคันบ่ อย่างนี้เลยนะไม่อาบ <laughs> มา เร็ว ไปหนีมาหนีเลยน้อยไป ให้กี้อยู่คนเดียว มาน้อยมา ขนาดรู้ละได้นี่ จี้มา อ้าว โอ้ยกี้ สายปาด ปาดหน้าปาดหลังเดี๋ยวก็ตกทาง ดีไม่ดีมันมีหางมาเย เราด้วย ดูเดินดูเดิน ขัดไว้นะคะชอบเดินขวางไม่ให้คนเดินก่อน หาเรื่อง เกือบจะถึงแล้วนะคะเกือบจะถึงแล้ว บัวงามดูข้างหลังนะคะแดงมากเลย ตั้งแต่ท้องเริ่มไป ลามไปถึงนมไปถึงคอ แล้วก็มาข้างหลัง <coughs> จะแดงส่วนล่าง เพิ่งลาม คุณตาบอกว่า อย่าให้เป็นช้างในคชลักษณ์เด้อ เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีก ถ้าเป็น ช้างคชลักษณ์ แต่ถ้าไม่ครบเราก็ไม่ต้องถวายเนาะ ต้องอยู่กับคุณตาลุนไปตลอด แต่ช้างคชลักษณ์ ถูกคชลักษณ์ทั้ง7ประการ เราก็ต้องถวาย เพราะว่า บารมีเรา ค้ำไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นบุคคล ประชาชนธรรมดาเนาะ เราก็ต้องเอาไปถวาย ทีนี้คุณตาลุนกับน้องบัวงามก็คงจะ ไม่ได้เจอกัน ก็ขอให้อยู่ ให้น้องอยู่กับ ครอบครัวของคุณตาลุนดีกว่า พี่โดโดไปไหนควานตั้มวันนี้ อ๋อ พี่โดโดไปก่อนแล้ว <laughs> พี่โดโดต้องเอาไปก่อนนะคะ ให้เด็กๆตามไปทีหลัง เอาเป็นไรกี้ เออ ดู ดู <laughs> ไอ้กัดเวทหน้าให้เราเนี่ย <laughs> ดู ดู ดูตูดนะคะ กระพือใหญ่เลย มันซนจริงๆ โดนไม้เรียวควานตั้ม ดู สองหนุ่มเดินคู่กันไปนะคะ โดยไม่ได้สนใจลักกี้เลยนะคะ พี่ชายน้อยก็ไม่อยู่กับพี่ลักกี้ น้องชายน้อยจะไปอยู่กับพี่บัวงาม ส่วนสาวน้อยลักกี้ก็เลาะไป เลาะไปทั่ว ควานตั้มดุแล้วนะ ควานตั้มดุ ส่วนพี่บัวงามกับน้องชายน้อย น้องแฮปปี้นะคะ ไม่ยุ่งกับใครเลย ไม่ต้องมีควานคุมก็ได้ ควานพุทธจะนำหน้าเลยนะคะ สองหนุ่มก็จะเดินตาม ไม่วอกแวกนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ สุดยอด สุดยอด ควานชอบหลอก ควานตั้มชอบหลอกน้อง เวลาน้องจะเลาะลงทาง ควานตั้มก็จะร้อง ฮู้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  น้องก็จะวิ่งตามเลย บางวันก็ลงทุ่ง ลงท่า บางวันก็ขึ้นโคก เก็บเห็ด ลงทุ่งก็สับหน่อไม้ ช่วงนี้อาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะแถวชนบทของบ้านแม่ขวาน ชนบทแถวบ้านแม่ขวาน ตอนเช้ามาก็เอาช้างออกจากกกหลักเรียบร้อย แล้วก็ค่อยไปทำภารกิจให้ได้นะคะ เช้ามาต้องเอาน้องๆไปผูกป่า จัดการเรื่องของน้องช้างให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยทานข้าวทานอะไรก็ไปทำงานได้ทีนี้ อย่างเช่นไปทำนาเอย อย่างเช่นจะไปธุระที่ไหน เราต้องมีหญ้าเก็บตุนไว้ให้เขาเรียบร้อยก่อนนะคะ ช่วงเช้านี่ ถ้าไม่ได้ตัดตอนเช้าเราก็ตัดตอนเย็น ถ้าหญ้าจะเหลือเยอะตอนเช้าเราก็ค่อยมาไปตัดตอนเย็นกัน อ้าวโดนคนก็แซงคิวแล้วงาม ไปไปมามาบัวงามได้อยู่หลังเขาแล้ว น้องๆแซงคิวหมด
งานดีมันเลยงานที่ใจเลย จบตุ้มเลยนะจบตุ้ม เมย์เลยดีเลย เตะแล้วตอนนั้นตุ้มเลย มาพอห้องมันอ่ะเพื่อนตัวพวกเลย ไปโอ้ยพ่ออยู่ โอ้ยเจ้า
อ้าวน้อยไล่หลังเขาอีกแล้วชายน้อย
นี่นะบนอ่ะบนอ่ะบนตักตักโดนโอ้ยนะ
โดนคนเขาแซงคิวอีกแล้วชายน้อย ไปไม่ต้องมองหลัง ไม่ต้องมองหลัง ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เราจะได้ที่หนึ่ง แต่พอได้ที่หนึ่งแล้วน้องไม่จำซอยเข้าไม่ได้ น้องก็ไปไม่ถูก ต้องรอควานพาเข้าไป อยู่ที่ควานนะคะว่าจะเลือกผูกน้องไว้ตรงไหน ต้องเลือกก่อนว่ามีหญ้าไหมมีต้นไม้ที่น้องจะกินได้ไหม
เลยเลยจัดการเลย
<laughs> เดี๋ยวนะน้อย เดี๋ยวนะน้อย อย่าหาเรื่องเขานะ ปืนนะแต่เขาอีกี้ไอ้กระเบิ้ลเลย เท่ากันเท่ากันนะกระเบิ้ลเลย ไปดูเนอะวิกอดินซัมโนเฮ้ยตึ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 คือโนเฮ้ย แต่ไอ้ล้อนั่นเองไอ้ปืดโก้ ไอ้เจียงโก้น้องโม่ไปเสียแม่ไปค่อยปืด มวยก็มอโบ ก็รอตื่น ไอ้เจียงมูเน่บุญจ้าก็แอมหิงแต่ปืดไว้ก็แล้วไอ้เจียงกำลังจ้า สำเนกไอ้เตอะบื้นเนาะตามแต่มุดเกยบื้นก็บ่ไหมสำเนกไอ้ดงกีดคลัง อะไรมุดเกยบื้นก็
บุญรับตั้งนะแต่ไปตะเกกันไปแม่นให้กันเอาไปบุญรับเรื่องให้เนาะ
เออ
แต่เมื่อไหร่ กันนาบุญไปนะอยู่บุญตึ
เออ
พ่อแม่ลูกได้ผลอยู่ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ลูกก็ได้ผล ผ่านหู วะ ทำแน่เลยเฮ้ย
เออ จำบึนตัวเจียงกีดกับจำบึนเตอะเค้กแต่ช่วงใน ไอ้คินโควิดเนาะเลยกับไปบึนกัดบึนว่างาน
กันบุญเทียบเลยกันหน่อย
เออ ปล่อยแล้วค่ะปล่อยใจน้อยให้อยู่คนเดียวนะคะ
มามามา
ทิ้งชายน้อยให้อยู่คนเดียว เร็ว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  คนก็ไปกันหมดแล้วเร็วเร็ว ไม่ทันเพื่อนอีกแล้ว ทั้งละหาบิเกิดอากีบ่ไปก็ส้มบ่ วันนี้ พี่โดโด ขึ้นไปก่อนนะคะ วันนี้พี่บัวงามก็เลย ได้เป็นจ่าฝูงนะคะ
ต้องลง
ส่วนสองคนเนี่ย
ลงที่หลอดโซ่
มาเดินละ
เดี๋ยวใต้กับบึน ริมกันหน้าเพื่อสิ เราไม่ซัด ช่วยสาม แยกหน้าเถอะพี่ ลูกแยก ลายกระโดนกันหน้ากระดุน
แล้วเขาอากีดีกิโดแปะโนบ่เนี่ย
ให้นะ
เออ
เราใส่กันลาย
ยังไปปัดคาลมอนไอ้จ่า ไอ้จ้ากว่า แม่น แม่นเตะทั้งตัวไปเคยเกิดล่ะ <laughs> มาอยู่ที่สุรินทร์เริ่มจะหัดกิน ต้นไม้เป็นแล้วนะคะ อันไหนที่กินได้ควานก็จะตัดลงมากองไว้ให้เห็นนะคะ ว่า ใบไม้ ต้นนี้กินได้ชนิดนี้กินได้ เราต้องฝึกสอนไปเรื่อยๆนะคะ ต้องฝึกสอนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเราจะให้แกกินหญ้าเนาะกินหญ้ากินผลไม้แต่เราก็ สอนให้น้องกิน
ตรงที่ไอ้โคมตัดโอ้เราใต้มือ
ต้นไม้ด้วย มาน้อยมา เดี๋ยวไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปก่อนเด้อ
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปก่อนอ้าว
อี เห็นไหม
พูดเนาะ
เฮ้ย อะ
ไป
อี
<laughs> เร็ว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  พี่บัวงามเขาไปแล้ว
เออ
ตัวเองยังไปไม่ถึงไหนเลยดู ยิงไอ้ สุดยอดเลยยิงใหม่เนี่ย
ไปเร็ว
นี่นะคะซอยที่จะเอาน้องไปปลูกนะ
เห็นไหม
ไอ้แกบืนทุกสถานการณ์เลย ช่วงหน้าฝนนี่จะเป็นอยู่ที่ป่านะคะจะเป็น ต้นไม้มันเพิ่ง แตกใบอ่อนออกมา น้องก็จะ เลือกกินเองได้ น้องบัวงามเมื่อวาน พี่ควานตัดต้นขิงตัดต้นขิงให้กิน น้องกินเป็นแล้วเอ้าเอ้าเอ้าตกหลุม
ถอยมา
เอ้าตกหลุม กี้ทำไมเล่นนะ ดู หลุมนี้ มี คนในชุมชนนะคะเขามาขุดหลุมไว้เพื่อจะดักเขียดดักกบ ดักเขียดดักกบเวลา กบเขียดมันวิ่งออกหากินตอนกลางคืนตกลงไปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ ตอนเช้า เขาก็มาเก็บดัก เช้ามาก็มาเก็บดัก ไป <laughs> สุดยอด ไอ้กี้ ถึงได้ว่าไอ้กี้แสนซนไง สนมากๆ ส่วนชายน้อยกับป่าบัวงามไม่มีปัญหาไม่มีการสน สนอยู่คนเดียวหรือว่าเป็นช้างตัวเมียหรือเปล่าเป็นคนขี้เล่น ส่วนผู้ชายสองคนเขาก็ ไม่มีอาการอะไร ผักแน่นดิ้งแก้วคุณนอหาไอ้ตำ อัสลาเปเปนี่ ไอ้จะเอาง่อยเกิดบืน อันนี้เป็นต้น สมุนไพรตามป่านะคะ เอาไป ทำต้ม เป็นยาสมุนไพรหรือว่า จะไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะลวกกินกับน้ำพริกในป่าบ้านแม่ควานก็มีนะคะมีเยอะอยู่ มีเยอะ มีสมุนไพรเยอะแยะมากมาย ในป่าดงสายทอแห่งนี้ นี่นะ เราจะผูกน้องไว้ตัวนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นผัก ส่วนใบก็จะเป็นแบบนี้นะ ผักนี้จะเป็น ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าผัก อีรุน ผักอีรุน แถวบ้านแม่ควานจะเรียกกัน อู้ตู้ดงกระตุกก็แต่ว่าผักไหนตู้
ไอ้ลุ่มแม่น่ะ
เน่
ตะวะ
โอ้
มาไปทุ
ต้นของ ผักก็ จะสังเกตยากนะคะเพราะว่า ขึ้นทีเดียวก็จะมีหลายรูปแบบนะคะแต่ต้นนี้ไม่ใช่นะคะต้นนี้ไม่ใช่ ส่วนที่ใช่ส่วนของต้นผักเครือผักนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ ไม่ใช่ ส่วนที่เป็นก็คือตัวนี้จะขึ้นทีเดียวหลายต้นมากแต่ เราต้องดูให้ออกนะคะว่า แต่ใบก็จะแตกต่างกัน อันนี้คือต้นผักนะนี่คือต้นผัก ผักขึ้นทำธรรมชาติ ส่วนมาก จะมีช่วงกุมภามีนา กุมภามีนา โอ้ต้นผักตรงนี้เยอะมากเลย เยอะมาก ดูขึ้นไปนู่น โอ้ใช่ โอ้มีมดแดงด้วย
หักไว้โดนมันเอาข้างโด
สัตว์กันนาดิไอ้ฐานเตอพักไม่เรียบร้อย
เอาบ่
ก็จะเป็นต้นผักเหมือนกัน ผักขึ้นแบบธรรมชาติ เยอะอยู่นะคะเพราะว่าเขตนี้จะเป็น ป่าลึกหน่อย อู้ผักดันลือบ่เนี่ย จำไว้จำไว้ตรงนี้นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่ โอ้ บนเนเด้บนผัก มวยบ้าวาลูมโนเลยเด้ตัว โอ้โหจำได้แล้วนะ อันนี้คือทำควานกดนะคะทำสัญลักษณ์ไว้ตัดไม้ ตัดต้นไม้ มาขวางซอยเข้านะคะเพราะว่านี้เป็นซอยนี้เป็นซอยแยกนะคะให้สัญลักษณ์ให้ ทุกท่านที่เดินผ่านมาจะได้รู้ว่า ทำไมเขาถึงตัดกิ่งไม้พาดกับ ซอยเข้าไว้นะคะเพราะว่า เป็นการบ่งบอก ให้ คนที่มาหา ของป่ารู้นะคะว่าตรงนี้เราผูกช้าง หรือว่ามีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเราถึงได้ตัด กิ่งไม้พาดไว้นะ เราจะได้รู้ว่า จะให้พวก เข้ามาหา อาหารป่า เก็บผักเก็บ หญ้านะคะในป่าก็จะได้รู้ว่า ตรงนี้ คือ ไม่ให้เข้าเลยนะคะไม่ให้เข้า น้องบัวงามกินอะไร โอ้ดิดกินหญ้า น้องก็เพิ่งเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะ ว่าน้องมาอยู่สุรินทร์ก็น้องก็ ขึ้นมาป่าเกือบจะทุกวัน เราจะมาปล่อยป่าให้กินตามธรรมชาติ ให้เขาเรียนรู้ไปในตัวเองว่า สิ่งไหนกินได้สิ่งไหนกินไม่ได้ ดูนะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวค่ะ ฮะ ตัดเลยตัดเลย
ควานตั้มยังมุดหาที่ผูก ชายน้อยกับสาวน้อยลักกี้นะคะ ควานตั้มเลือกหา ต้นเข่งนะคะต้นเข่ง ไว้ให้น้องกิน ต้นเข่งจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆแต่ไม่เปรี้ยวแรงนะคะไม่เปรี้ยวแรง ชายน้อยกับสาวน้อยลักกี้จะอยู่ลึกเข้าไปอีกนะคะ ส่วน หนุ่มน้อยชายงามนะคะบัวงามก็จะอยู่ ตรงปากซอยเลยนะ
ก่อนคือเดินทำเลยทำอะไรจริงอ่ะ
<laughs> เล่นดินไวแท้ เห็นแต่ตูดไวๆ น้อยยังหาที่ผูกไม่ได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าจะตัวเล็กกว่าเขาแล้วจะ เวลาน้องจะหยิบ ต้นเข่งลงมากินนี่ก็คือจะหยิบจะ ยื่นมือจับยากค่ะเพราะว่าน้องตัวเล็ก นี่ชายน้อยอยู่ซอยนี้นะคะ โอ้ซอยนี้ดีมากเลย โอ้แล้วพักบนนี้นะดันเว้ยไหม นี่ฮะเนาะขากลั่นเนาะ นี่นะคะ ต้นเข่ง ที่ช้างเขาจะกินได้นะ ต้นเล็กๆแบบนี้ชายน้อยก็ยื่นมือจับ
นี่ครับ
ดึงมากินเองได้
ครับ กินเลยนะครับช้างเข้าป่าเขารู้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้ น้อง กินเป็นแล้วนะคะกินเองได้ โดยที่เราไม่ต้องบอก เพราะว่าเขารู้ว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่เขาสามารถกินแล้ว รักษา ถ้าเขาเกิดอาการปวดท้องเขาก็จะหากินธรรมชาติของเขา แต่เราต้องสังเกตอาการนะคะ เมื่อวานตกใจหมดนะคะคิดว่าอาชาน้อยจะท้องอืดเพราะว่าท้องเขาใหญ่มาก แต่ที่ไหนได้ไม่เป็นไรนะคะ เช้ามายังต่อได้ มดแดงมดแดงไข่ไหมเอ่ย โอ้ก็มีผักอีกแล้วตรงนี้ โอ้ไม่ไข่เลย เบา โอ้ขันผักบนนี้นะดันลอยว่ะ สุดยอดเลยตัว ต้นกระเจียวก็มีนะ ต้นดอกกระเจียว ต้นมันก็มี เขาเรียกมันอะไรนะ มันอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทย <laughs> ภาษากลางไม่ผ่าน พูดไม่ถูก มีผักสมุนไพรเยอะแยะมากมายอยู่ในป่า นี่อนุปัดลู่ลาเลยดิจีนะ จีงานบนนาต่อ อ้าว
กี่นาทีกันเนี่ย
มันยังยามตะบื้อเนาะ
ยามอยู่ปัดป่วยพยายามเนี่ย